สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากลุ่มความรักมีอยู่รอบตัว จะมานำเสนอรายงานเรื่อง ความเชื่อที่มีอิทธิพลต่อการเลือกบูชาเครื่องรางของขลังจากต่างประเทศ ปัจจุบันมีคนผิดหวังมากขึ้นในช่วงเศรษฐกิจที่ถดถอย ต้องไปพึ่งพาหายันมาบูชา หรือเมื่อเกิดความไม่สบายใจก็ต้องเข้าวัดทำบุญ ดังนั้นเมื่อไม่มีที่พึ่งพาก็ต้องหันไปพึ่งความเชื่อเหล่านี้ เพื่อขอให้ประสบความสำเร็จ โดยสิ่งที่นิยมขอพรมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆก็คือ ความรัก การเงิน และการงาน ทางผู้จัดทำรายงานจึงสนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับอิทธิพลต่อการเลือกบูชาเครื่องรางของขลัง หลักการและความสำคัญ โครงงานศึกษาความเชื่อที่มีอิทธิพลต่อการเลือกบูชาเครื่องรางของขลังจากต่างประเทศ ของนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น สืบเนื่องมาจากทางคณะผู้จัดทำเล็งเห็นยอดซื้อเครื่องรางของขลังจากต่างประเทศจำนวนมาก บนแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์กว่า 100,000 ชิ้น จึงนำให้เกิดคำถามว่า คนไทยได้รับอิทธิพลจากความเชื่อใด จึงเลือกบูชาเครื่องรางของขลังจากต่างประเทศ วัตถุประสงค์การศึกษา เพื่อศึกษาความเชื่อที่มีอิทธิพลต่อการเลือกซื้อเครื่องรางของขลังจากต่างประเทศ ของนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น
ขอบเขตการศึกษา ขอบเขตด้านประชากร นักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอบเขตด้านเนื้อหา ความเชื่อที่มีอิทธิพลต่อการเลือกบูชาเครื่องรางของขลังจากต่างประเทศ ขอบเขตด้านพื้นที่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และขอบเขตด้านเวลา 1 มีนาคม 2565 ถึง 25 มีนาคม 2565 ค่ะ ต่อมาเป็นประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ทำให้ทราบถึงอิทธิพลของความเชื่อที่ส่งผลให้คนไทยเลือกซื้อเครื่องรางของขลังจากต่างประเทศค่ะ นิยามศัพท์เฉพาะนะคะ นักศึกษา หมายถึงนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น สาขารัฐประศาสนศาสตร์ และสาขาภาษาเยอรมันค่ะ มูเตลู หมายถึงการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เครื่องรางของขลังค่ะ ต่อมาเป็นแผนการดำเนินงานนะคะ step ที่ 1 คิดหัวข้อโครงงานและนำเสนอ step ที่ 2 ศึกษาและรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับหัวข้องานวิจัย step ที่ 3 จัดทำเค้าโครงงาน step ที่ 4 ทำแบบสอบถามออนไลน์และการสัมภาษณ์ทั้งออนไลน์และแบบ face to face step ที่ 5 เก็บข้อมูลในการสัมภาษณ์ step ที่ 6 นำเสนอความก้าวหน้าของโครงงาน step ที่ 7 วิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์ step ที่ 8 นำเสนอและปรับปรุงแก้ไขโครงงาน และ step ที่ 9 นำเสนอและแสดงผลโครงงานค่ะ
ผลการศึกษา ประวัติโดยย่อของเครื่องรางของขลังแต่ละประเทศ 1. ประเทศฮ่องกง ด้ายแดง ตำนานความเชื่อของด้ายแดงที่เริ่มมาจากประเทศจีน ด้ายแดงมีชื่อเรียกว่า หงเชียน ที่เชื่อว่าหนุ่มสาวที่มีโชคชะตากำหนดให้มาคู่กัน จะมีเชือกสีแดงที่มองไม่เห็นผูกอยู่ที่นิ้วก้อยของแต่ละฝ่าย และไม่ว่าคู่นี้จะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหน โชคชะตาก็จะพาทั้งคู่มาอยู่ด้วยกันจนได้ 2. ประเทศญี่ปุ่น ถุงนำโชค ถุงนำโชค หรือโอมาโมริ ซึ่งชาวญี่ปุ่นนั้นเชื่อว่าเมื่อพกติดตัวไว้จะช่วยเสริมดวงในด้านที่แตกต่างกันออกไป เป็นตัวช่วยส่งเสริมดวงของชาวญี่ปุ่นมาช้านาน ในปัจจุบันนั้นจะหาซื้อเครื่องรางญี่ปุ่นได้จากทั้งศาลเจ้าและวัด ซึ่งมีรูปแบบเป็นถุงผ้า ภายในอาจบรรจุไม้ กระดาษ ผ้ายันต์ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อ ปิดปากถุงด้วยเชือก ประเทศจีน หินนำโชค ศาสตร์ของจีนโบราณมีการใช้หินเพื่อการบำบัดโรคมานานแล้ว ในส่วนของความเชื่อด้านโชคลาง สวมใส่เป็นเครื่องประดับแล้ว จะช่วยส่งเสริมสิริมงคล เสริมอำนาจบารมี หรือปกป้องคุ้มครองนั้น มีมานานเช่นกัน ซึ่งหินแต่ละชนิดมีความหมายและคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไป ประเทศอินเดีย พระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จในทุกศาสตร์และสรรพสิ่ง หรือเทพเจ้าแห่งการเริ่มต้นใหม่ทั้งปวง เมื่อพิจารณาจากความหมายทางสัญรูปร่างกายอ้วนพี มีความหมายว่าความอุดมสมบูรณ์ เศียรที่เป็นช้าง มีความหมายว่าผู้มีปัญญามาก ตาที่เล็กคือสามารถมองและแยกแยะสิ่งถูกและผิด หูและจมูกที่ใหญ่ หมายถึงมีสัมผัสพิจารณา มีพาหะคือหนู ซึ่งอาจเปรียบได้กับความคิดที่พุ่งพล่านและรวดเร็ว
ต่อมาเป็นข้อมูลที่ใช้ในการทำแบบสอบถามนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 ตอนด้วยกันก็คือ ตอนที่ 1 เป็นข้อมูลทั่วไปของผู้ทำแบบสอบถามมีคำถามดังนี้ 1. นักศึกษากำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นชั้นปีที่ใด และ 2. นักศึกษานับถือศาสนาอะไร ตอนที่ 2 เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการบูชาเครื่องรางของขลัง มีคำถามดังนี้ 1. นักศึกษาบูชาเครื่องรางของขลังหรือไม่ 2. นักศึกษาบูชาเครื่องรางของขลังใดต่อไปนี้บ้าง และ 3. เหตุผลใดที่นักศึกษาเลือกบูชาเครื่องรางของขลังค่ะ
สำหรับการสอบถามเชิงลึกจำนวน 4 คน คนที่ 1 ชั้นปีที่ 1 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เชื่อว่าเครื่องรางของขลังจะช่วยส่งเสริมปัญหาในด้านนั้นๆให้ดีขึ้น และเพื่อความสบายใจ นักศึกษาคนนี้ได้บูชาเป็นตะกรุด เพราะต้องการบูชาเกี่ยวกับความรักให้ราบรื่น และมีคนเข้าหา หลังจากที่บูชาในช่วงแรกจะต้องมีการสวดมนต์ก่อนสวมใส่ รู้สึกว่ามีคนเข้าหาเรามากขึ้นจริง คนที่คุยไม่ค่อยเข้าใจก็ค่อยๆหายไปจากชีวิตของเรา คนที่ 2 ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 2 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เชื่อว่าเครื่องรางของขลังจะช่วยส่งเสริมในด้านการเงินและความรัก นักศึกษาคนนี้ได้บูชาเป็นด้ายแดงและลูกแก้ว ด้ายแดงช่วยในเรื่องความรักและลูกแก้ว บูชาเพราะด้านการเงิน หลังจากที่บูชาการในเรื่องของการเงิน เหตุการณ์สมมุติเช่น ในตอนที่เงินกำลังจะหมด มักจะมีคนโอนมาให้เสมอ ช่วยในเรื่องการเงินให้ไหลคล่อง คนที่ 3 ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ นักศึกษาคนนี้ไม่ได้บูชา แต่มีความเชื่อว่าจะไปขอพรแล้วประสบความสำเร็จ ส่วนนักศึกษาคนที่ 4 นั้นอยู่ชั้นปีที่ 1 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ นักศึกษาคนนี้ไม่เชื่อเรื่องการบูชาเครื่องรางของขลัง เพราะส่วนตัวนับถือศาสนาพุทธ หากมองลึกๆลงไปแล้ว ศาสนาพุทธไม่ได้สอนให้มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเครื่องรางของขลัง
การอภิปรายและสรุปผลการดำเนินโครงงานนะคะ จากการศึกษานี้ทำให้เกิดพหุวัฒนธรรมทางด้านความเชื่อและศาสนาที่เกิดขึ้นจากการเลือกบูชาเครื่องรางของขลัง หลังจากที่บูชาแล้ว พบว่านักศึกษาประสบความสำเร็จในด้านความรัก มีความมั่นใจในการนำเดินชีวิตหรือตัดสินใจต่างๆ ประสบความสำเร็จในด้านการงาน สบายใจ และประสบผลดังที่หวังค่ะ สรุปผลและข้อเสนอแนะในการทำโครงงานนะคะ ภายใต้สถานการณ์โควิด-19 นี้ทำให้เกิดการทำงานล่าช้าภายในกลุ่ม และสมาชิกภายในกลุ่มไม่สามารถลงพื้นที่สัมภาษณ์ได้ครบทุกคน ดังนั้นจึงแก้ไขปัญหาโดยการแบ่งงานภายในกลุ่มออกเป็น 2 ส่วนคือ ส่วนสัมภาษณ์และส่วนรูปเล่มรายงานค่ะ โดยสมาชิกที่สามารถลงพื้นที่สัมภาษณ์ได้ ให้หาข้อมูลและเก็บรวบรวมข้อมูลมาให้สมาชิกที่ไม่สามารถลงพื้นที่ มาวิเคราะห์ผลและตรวจสอบก่อนที่จะร่วมกันสรุปและอภิปรายผลค่ะ
ต่อไปจะเป็นรูปภาพตัวอย่างเครื่องรางของขลังจากนักศึกษาคนอื่นๆ ที่เชื่อในเรื่องเครื่องรางของขลังในคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สำหรับวันนี้พวกเรากลุ่มความรักมีอยู่รอบตัว ก็ขอจบการนำเสนอรายงานเรื่อง ความเชื่อที่มีอิทธิพลต่อการเลือกบูชาเครื่องรางของขลังจากต่างประเทศ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราก็ขออภัยมา ณ ที่นี้สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ